สำหรับใครที่ใช้เน็ตเยอะต้องการใช้เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดของ AIS แต่สู้ราคาเน็ตไม่อั้นของ AIS ไม่ไหว แนะนำลองเอาตัวนี้ไปพิจารณาร่วมดูก่อนนะครับ ซิมออนไลน์ GOMO ครับ ตัวนี้จะเป็นซิมออนไลน์ที่ใช้งานบนเครือข่ายของ AIS ใช้คลื่นเดียวกันสัญญาณเดียวกัน ว่าง่ายๆถ้าบ้านของคุณใช้ AIS ได้คุณก็ใช้ GOMO ได้ แต่มันจะมีข้อดีกว่าหน่อยตรงที่ราคามันจะถูกกว่าค่อนข้างเยอะครับ อย่างถ้าคุณต้องการจะใช้งานเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเลย ถ้าเป็นค่ายหลักทุกค่ายตอนนี้เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวที่ถูกสุดก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 Mbps เดือนละ 482 บาท แต่ถ้าเป็น GOMO มันจะมีตัวนี้ครับ แพ็กเกจเสริมเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็ว 15 Mbps เดือนละ 259 บาท แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันเป็นแพ็กเกจเสริมนะครับ คือของ GOMO มันจะต่างจากค่ายอื่นหน่อยตรงที่แพ็กเกจเสริมมันจะไม่มีวันใช้งานมาให้ มันจะมีมาให้แต่เน็ตอย่างเดียว ส่วนวันใช้งานเราต้องไปเอาจากแพ็กเกจหลักครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสมัครแพ็กเกจหลักให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะมาสมัครแพ็กเกจเสริมเน็ตไม่อั้นตัวนี้เพิ่มได้ ซึ่งแพ็กเกจหลักที่ถูกที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แพ็กเกจหลักรายปีไซส์ S ราคา 99 บาท ตัวนี้มันจะได้วันใช้งานไปทั้งหมด 365 วันหรือประมาณ 12 เดือน 12 เดือนพอหารเฉลี่ยมาจะตกอยู่ที่เดือนละ 8.25 บาท พอไปรวมกับแพ็กเกจเสริมเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดอีก 259 บาท ก็จะตกอยู่ที่เดือนละ 267.25 บาท ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกับค่ายหลักเลย แต่จะถูกกว่ากันเกือบครึ่งหนึ่งได้ เพียงแต่ด้วยความที่ GOMO มันเป็นซิมออนไลน์ มันก็เลยจะไม่มีหน้าร้าน ไม่มีศูนย์บริการอะไรเลย ทุกๆการใช้งานตั้งแต่การซื้อซิม เปิดซิม ลงทะเบียนซิม ซื้อแพ็กเกจ หรือกระทั่งการต่อแพ็กเกจเนี่ย เราต้องดำเนินการผ่านแอปด้วยตัวเองทั้งหมดเลย ถ้าติดขัดติดปัญหาอะไรขึ้นมา ช่องทางในการติดต่อ GOMO ตอนนี้จะมีช่องทางเดียวก็คือ ติดต่อผ่านทางแชท support ครับ ซึ่งถ้าจะว่ากันตามตรงก็ถือว่าติดต่อได้ยากพอสมควร เอาจริงๆ ถ้าคุณคิดจะใช้งาน GOMO ผมแนะนำให้คุณใช้งานในลักษณะเดียวกันกับซิมเทพมันจะโอเคกว่านะครับ คือซิมเทพมันเป็นซิมแบบใช้แล้วทิ้ง เพราะฉะนั้นการใช้งานที่สะดวกที่สุดคือการใช้เป็นซิมเน็ตคู่กับซิมหลัก พอนึกออกไหมคือโทรศัพท์ในปัจจุบันมันใส่ได้2ซิมเกือบทุกเครื่องอยู่แล้ว ถ้าเราใช้งาน2ซิมคู่กันถาด2หรือ eSIM เนี่ยเราก็เอาซิมหลักเสียบไว้ถาวรเลย ตัวเบอร์หลักเนี่ยคุณจะไปผูกกับ Account ไปผูกกับบัญชีธนาคาร หรือจะไปติดต่อรับสายอะไรก็ทำได้หมดนะครับ ส่วนถาดหนึ่งที่เป็นถาดหลัก เราก็หาพวกซิมเทพหรือพวกซิมเน็ตราคาถูกมาใส่ไว้ ถาดเนี้ยเราจะไว้ใช้งานเน็ตโดยเฉพาะเลย ไม่ต้องเอาไปผูกกับ Account ไม่ต้องไปผูกบัญชีธนาคารอะไรเลย พอครบปีหรือตัวซิมมีปัญหา เต็มที่เราก็แค่ถอดทิ้งหาซื้อซิมใหม่มาใช้งานแทน